งามเด้อสาวมึกโสดผู้บ่าวเอ้ย
โสด
เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังมีผัว
อยากมีผัว
อายุเท่าใดก็ได้เบิด
แม่นได้เบิด
ขอแค่เลี้ยงได้
เฮ็ดเวียกได้
เฮ็ดเวียกได้ แต่ก็ให้อาณาไปอยู่ไทยก็ได้ มาอยากมาอยู่ลาวก็ได้เบิด
ได้
เนาะแล้วแต่อายสบายใจ
แต่อยู่บ้านน้องต้องกินน้ำตัวนี้ได้ก่อน
น้ำหยังน้ำหยังน้ำสร้างบ่
แม่น
น้ำห้วยเนาะ
น้ำห้วยแบบ
น้ำห้วย
น้ำธรรมชาติ
มามื้อนี้เพิ่นอ้วนได้ทุกคนเด้อ
อ้วน
มื้อนั้น
อ้วนญ้อน เอฟ ซี
แม่นขอบใจเด้อเนาะ
ขอบใจเด้อที่ซื้อข้าวให้น้องกินจนอ้วน
เนี่ย คนทักทายสบายดีเด้อสบายดีทุกคนวันนี้บ่าวไซสิพาทุกคนมา มาลบมาแอนสาวบ้านตะเกาเฮ้ยบรรยากาศทุกคนค่อนข้างจะแดดเลยไปทุกคนไปเล่นนำสาวหมึก อันนี้ก็คือ เพื่อนเฮ็ดหยังกินข้าวไปเบิ่งเพิ่นได้หยังกิน ได้หยังกินเนี่ยทุกคนมะเขืออ๋อสบายดีเด้อ
โดย
แซ่บแซ่บ
มามากิน
กินหยังมะเขือปลาเตอสาวหมึกได้เดี๋ยวกินปลาดุกมะเขือหยังนี่เขาเอิ้น
บ่รู้
โอ้โห
กินบ่
กินแล้ว
แซ่บเลยขม
นี่ ขมขมเด้อน้องคนบอกว่าสาวหมึกว่าขมให้เรากิน
กินบ่ได้
เป็นไงคือทีม
ขมแรง
ขมแห้งขมแห้ง <laughs> เอาไปต้มแล้วก็เป็นเมียนอย่างนั้นลาบป่าบ่น่ะบ่แซ่บ
ลาบปลาเขากินหมดแล้ว
อ๋อนี่ทุกคนเด้อเฮือนสาวหมึกเด้อบ่ใส่ครั้งแรกได้ได้อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งเฮือนสาวหมึกเพราะว่าบ่ใส่บ่ค่อยได้บ่ค่อยได้มาเล่นน้ำน้องเพิ่นตามรูปคือตำซินจะตำบ่สาวหมึกแม่
บ่
เจ้าเป็นบ่เจ้าก็ตำเป็น เขาบอกว่าคันตำซินนี่แบบว่าคือลูกสาวสิเอาผัวหั้นนะแม่นบ่
บ่แม่น
อ้าว
เป็นคือกันแต่ขี้คร้านตำ
อ๋อเขาว่าว่าคันตำซินตำหยังนี่คือแบบ ลูกสาวสิเอาผัวแบบเอาแบบไปสมาทางเจ้าเจ้าเจ้าเอ้ยเจ้าบ่าวหั้น
บ่เอาก็เขาตำไว้ยามเอาสบาย
ตำไว้บ่ อ๋อแบบแบบเพื่อเอาอะไรสบาย ให้ทางเจ้าบ่าวนั่นจักพื้นค่าสินสอด <laughs> ค่า
คันหลายเขาให้เงินก็หลายคือกัน เขาบ่ให้เงินหลายก็บ่หลายคือกัน
โอ้ อาจจะเบิดว่าค่าดองเจ้าสามสิบล้านนี่แล้วสินจักพื้น
บ่รู้
บ่รู้บ่และหมู่เจ้าน่ะเท่าใดเขาให้สิน
หมู่ข้อยพู้นล่ะ
เอาคนแบบว่าเอาบ่มีไผแต่งดองบ่เดี๋ยวนี้หมู่เจ้าน่ะ
มีแต่น่ะ
จักพื้นเขาให้
ได้หา ห้าสิบผืน
ห้าสิบพื้นค่าดองจักล้าน
บ่รู้
บ่ฮู้เลยชื่อว่าค่าดองเจ้านี่เจ้าสิให้เขาจักพื้น
จักแหละ ข้อยบ่แม่นเจ้าของ
<laughs> เอาไผให้แม่บ่
แม่น
โอ้แม่เป็นคนให้โอ้เรากินไปแต่แซ่บทุกคนนี่มะเขือแล้วก็หยังแจ่วเตี้ยวบ่เจ้าคือบ่ใส่ตุ๊กบ่แซ่บกินแบบนี้เลยอืมเอาทุกคนมาอัปเดตวิถีชีวิตสาวมึกให้เบิ่งได้มื้อนี้ไปกินนี่ไปตั้งน้ำบ่มีน้ำกินมื้อนี้บ่มีน้ำกินมาเด้อผู้บ่าวมาหาปลาให้สาวมึกนี่เด้อเพิ่นกินแต่มะเขือกับกับอีหยังอาบังเอ้ยมักแตะเอ้ยบ่แม่นหน่อไม้ <laughs> กินแต่หน่อไม้แต่มื้อนี้กินแต่มะเขือแซ่บบ่คมมะเขือให้แซ่บแดดแดดเนาะเขาเอิ้นหยังกระเต้าบ่กระเต้า
ถาม
อันผู้บ่าวเอ้ยมาหาปลาให้สาวมึกนี่เด้อเพิ่นกินนั่นน่ะจ้ำแจ่วอยู่ตอนนี้
แซ่บ กินแบบธรรมชาติแซ่บ
แซ่บ กินแบบธรรมชาติอาบังก็แซ่บมะเขือก็แซ่บ
อืม
เอาจัดไป <laughs> อันนี้ก็คือเฮือนซานของน้องนะทุกคนของสาวมึกอันนี้เจ้านอนนี่ผู้ใดนอนแม่เนาะเจ้านอนกับหมู่บ่นอนคนเดียวอันนี้ก็คือบอนเฮ็ดกับข้าวขาดบ่ได้คือมีเบิดทุกบ้านเขตนี่น่าจะแม่นเอาไว้เป็นหยังผ้าปักละน้ำมะเขือถึงมีดเอาแล้วอันนี้ลาบปลาเบิดแล้วเหรอไปหาปลาเมื่อวาน
ชื่อ
ซื้ออ๋อคือได้ว่าเจ้าไปใส่หม้อเงาแซ่บเบิ่งเจ้ากินนะ
กินนำกันบ่
ว้า
แซ่บ
กินเลยอืมคนมาเบิ่งสาวลาวกินข้าวง่ายๆถ้าผู้ใดได้เป็นเมียก็สบายๆน้องเพิ่นบ่ได้อันน่ะอิหยังก็กินเบิดเนาะหาหยังได้ก็กินเบิดหอยก็กินกระปูก็กินเบียร์แฮ่งมัก มื้อนี้บ่ได้เมาค้าง
บ่
ว่ามื้อนั้นผู้บ่าวจีนพากินเมา
มื้อนั้นจนลุกบ่ไหว
ลุกบ่ได้
เมาแรงกินหลาย
อ๋อ
แบบ เขาสลองหมู่จะเอาผัว
ไผไผสิเอาผัวหมู่เจ้าบ่โอ
หมู่ เขาเฮ็ด้เวียกอยู่บ้านแต่ว่าเขาสิเอาผัวเขาไปกินเบียร์อยู่บ้านข้อยเลย
อ๋อเขาเฮ็ดเวียกเขาเอาผัวอยู่บ้าน บ้านใดบ้านเขา
บ่รู้จักเมืองสิโปนจักบ้านหยังบ่จื่อ
โอ้เขามาฉลองอยู่พี่
อือ
เป็นหมู่กับเจ้าปะ
เขาเฮ็ดเวียกอยู่บ้านข้อย
เด้อๆๆ
บ้านเฮ็ดครัวหั้นเขาเป็นแม่บ้าน
อ๋อเขาเป็นแม่บ้านบัดนี้เขาสิเอาผัวจีนบ่แม่น
คนอยู่บ้านข้อย เขา
เอาผัวบ้านเจ้า
แต่เขายังบ่ทันเอา
ก็คบกันซื่อๆ
แม่น
อ๋อเขานึกว่า <laughs> เขานึกว่าเขามาขอแล้ว
<laughs> บ่
แค่คบกันนะยังฉลองเลยถ้ากันไปมือไปขอมันสิส่ำได้เนาะสาวมึกข้อยนี่บอกเลย
มื้อไปขอแล้ว
ฮะบ่ได้กิน หรือว่าแฮ่ง
มื้อเฮือนบ่บ่ได้อะ
<laughs>
หลงทางรถเมา
โอ้ขนาดมือคบยังเมา มือขอสิบ่
สิบ่ตาย
สิบ่คลานลงจากเฮือนบ่เนาะอันนี้เอาทุกคนนี่แหละสาวมึกนี่ค่อนข้างแบบว่าเลี้ยงง่ายเด้อทุกคน บ่าวใส่กล้าเว้าเลยเลยว่าสาวมึกนี่ ค่อนข้างแบบว่าน้องบ่ได้ซีเรียสอิหยังกินแบบง่ายๆทุกคน อยู่ง่ายกินง่ายดีทุกคน ถ้าบ่ได้ได้เมีย ได้เป็นเมียนี่ แต่เบิ่งแฮนมะเขือจำแจ่วบ้านน่ะล่องเอิ้นเตียวม่องๆได้นี่แม่นบ่
คือกัน
คือกันบ่โอ้
เดี๋ยวมอง
นี่เตียวม่องๆ
จะน้องนั่งจีแล้ว
อืมกินแบบเป็นตาแซ่บหลายนะคักๆหมดว่าจะกินติ๊บนี่นะบ่เคยกินหลายเนาะก็ไปแต่ละเทื่อบ่เคยเห็นจะกินข้าวจักเทื่อเด้อ
หาก็กิน หาก็กินข้าวเช้า
อันนี้นะอันนี้คือข้าวเช้าปาด
บ้านนี้บ่ได้กินข้าวกินแต่เพิ่นส่วนหนึ่งแล้วก็แล้วอิ่มเลย
จะออกจะออกไปเมืองพุ
แม่น
ไปซื้อหยัง
ไปส่งหมู่
หมู่ไปไส
มีเงินติดตัวสามสิบพันก็กินเพ้อเลย
เบิดเลยมันรถไปเติม
หมู่เติม
โอ
ไปส่ง้เขา เขาเติม
คือทุกคนบ่าวชัยมาบ้านน้องตลอดก็คือบ่าวชัยบ่เคยได้เห็นอันน่ะสาวมึกกินข้าวเด้แต่มื้อนี้เห็นเพิ่นกินข้าวแต่ว่าว่าข้าวเช้าเด้ออันนี้เพิ่นว่าบ่าวชัย <laughs> โอ้ยอดข้าวเก่งๆเนาะข้อยได้ตื่นแล้วข้อยก็หิวแล้วเป็นอันน่ะแต่ข้อยบ่อ้วนซื่อ
อดข้าวก็ยังอ้วน
ๆบ่โอ้สงสัยมีความรักแล้วสิปกติเพิ่นสิเหงาๆไปตอนนั้นสิจ่อยๆตอนนี้อ้วนแล้วเด้อ จนใจบ่ได้อกหักแล้ว
อ้วนกินข้าว เอฟ ซี สวยหันซื้อ
อ๋อ
จอยๆตอนนั้นบ่มีข้าวกินก็เลยจ่อย
บ่
แม่น
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่สงสารแล้วก็เอ็นดูสาวหมึกซื้อข้าวให้กิน ซื้อข้าวให้เนาะเอาเงินให้ซื้อข้าว ขอให้อายได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเด้ออายเด้ออ้วนแล้วเพิ่นบอกว่าแต่ตอนนั้นจะจ้อยแห้งๆหนึ่งเอามามื้อนี้ แก้มแดงต้องเลย
แปดสิบโลแล้ว
แปดสิบโลแล้ว ปกติบ่ใส่มาบ่เห็นได้สาวหมึกนั่งกินข้าวเลยทุกคนเลยน้องจะแบบบ่ค่อยได้กินข้าวอ่ะ
<laughs>
แต่มามื้อนี้ มานั่งกินข้าว แปลกอีหลี อิ่มแล้วบ่ น่ะง่ายๆทุกคนกินแบบนี้แหละน้ำก็ง่าย <laughs> เอาแกะได้บ่บัดนี้ มัดเองแกะเองบัดนี้ อึ๊บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเบิด
อร่อยมาก
อร่อยมาก ภาษามังกรก็คืออิ่ม
กินข้าวนำน้องเด้อ
อืม
อิ่มแล้ว <laughs> มาเกิน
กินยังกินเตียวมงมง
เดี๋ยวมง
เตียวมง บรรยากาศทุกคนข้างนอก แดดเนาะถ้ามึงสองมือนะ
แม่น
สองมือนี่โคตรแดด เอาเลยแหละ
คันแค้วกินมะเขือ
ขั้นบ่ คอยฮู้อยู่บ่คอยให้กิน มันบ่เผ็ดดอกคอยเห็นแต่บักเผ็ดเจ้าก็เผ็ดเลยนี่ทุกคนนี่ วิธีสาวโสด แต่ตอนนี้บ่น่าจะโสด
โสด
มายามใดเพิ่นก็ว่าโสด
โสดแหละบ่มีไผเอา
อืม
คิดว่ามีคนเอาแล้วบ่โสด
เนาะ หาผัวเฒ่าก็บ่มี
แม่น
หาผัวหนุ่มก็บ่มี
บ่มีจักคน
อีหลีบ่
อีหลี <laughs>
ผัวหนุ่มก็มาเอาในเด้อทุกคนเลย
เฒ่าก็ดี
บ่อยากค้างบ้านแล้วเพิ่นว่า เฒ่าส่ำใดก็เอาเนาะก็มีผู้มักแต่ต้องมาอยู่บ้านอันนี้แหละ บ่กล้าเมื่อ อยากอยู่นำแม่บ่
อยู่ไสก็ได้แต่งแล้ว
อยู่ไสก็ อืมแต่งแล้วเมื่ออยู่บ้านเขาก็ได้เบิด เอาอยู่ไทยเจ้าก็สิไปบ่
ไป
ไป เจ้าเว้าภาษาไทยเป็นค่ะ
ค่อยเว้าค่อยเว้าไป ค่อยเรียนเว้า
ข้อยเรียนเว้า
สองสามสองสามคำ
สมมุติว่าแม่ย่าบอกให้ไปซื้อแป้งนัวเจ้าไปเจ้าถามแป้งนัวเขาบ่ฮู้เด้
<laughs> นั่นแหละ
<laughs> ห่านเห็นบ่
<laughs>
ไปฮอด
ผงชูรสผงชูรสนั่นแหละ
ไปฮอดร้านค้าว่าซื้อแป้งนัว
<laughs>
พาสิแต้มหน้ามาแต่ไสอีก
<laughs>
<laughs> มันลง
แม่งแนวใดก็เอิ้นแป้งนัวแป้งชูรสแนวใด
<laughs>
<laughs> แป้งชูรส
นั่นแถวอีสานเขาก็เอิ้นแป้งนัวคือกันแหละหรือว่าผงชูรส
ผงชูรสเนาะ
แม่นบัดไปตลาดไปเท้าอันนั้นแม่ย่าบอกว่าซื้อมะคุงมาเด้อว่าซั่นซื้อถามหาบ่มีเขาว่ามีแต่มากแล้วก็งง <laughs> อิหยังน้อว่านี่ว่าซั่นค่อยเรียนไปเนาะแต่ก็บ้านเขาก็คือกันกับบ้านเฮานั่นแหละเขาก็เคยมาบ้านเฮาคือกันเขาก็ฮู้แต่คนที่เขาบ่เคยมาเขาก็บ่ฮู้
แม่น บ่รู้ก็อยู่แหละ อยู่นำคนที่เรามัก
เจ้าก็ไปพุ่นก็สอนภาษาเจ้าอีกแล้วภาษาเผ่ามังกรอันนี้อะบังเด้อแม่ย่าเอ้ย
แม่ย่างงเลย
อิหยังน้อบังน้อเขาบอกว่าสอนไปสอนมาแค่นั้นแหละเขาก็สอนเฮาก็สอนเขาเนาะแต่เจ้าจะสอนภาษาเจ้าเพราะว่าเวลาแม่ย่า <laughs> เดี๋ยวจะได้แบบ
นั่งตังบ่ยันมัน
เอามาเครืออีกแล้ว
<laughs> ลิ้นซื่อๆ
เล่นซื่อๆล่าสุด
<laughs>
เพิ่นนึกว่าสิตาสิตำบ่แม่น
บ่ บ่มีเวียกเฮ็ด
<laughs>
<laughs>
ไปไปหาจิหล่อเฮา
ไป
ไปตะ
ห่มห่มเนาะ
ห่มแล้วเนาะ
ส่วนส่วนอ้ายบุญตาเบิ่งคันว่าเลาสิไปก็ไป
ไปเราก็ไปแล้วแหละเดี๋ยวเราจะคุยเวียก
คันได้คันได้หลาย
เวียกที่ข้อยสร้างขึ้นมาเอง
<laughs>
โอ้ยเนาะวาสนาเฮา
วาสนาเราบ่พอ <laughs> เราเด้อเราเลยไปต่อได้ส่ำนี้
<laughs> เจ้าคือบ่ไหวเคยแบบต้มแล้วไปป่นบ่มะเขือ
เคยคันว่ามีอิหยังไปป่นนำก็แซ่บ
เคย อ่ะใส่ไข่
ใส่ไข่
อืม
ใส่ไข่ก็แซ่บ
แซ่บ
ไข่ไก่นี่
อืม
บ่เคยกินเทื่อ
ห่านไปเฮ็ดลองเบิ่งต้มไข่ไก่แล้วก็ต้มมะเขือแล้วก็มาใส่นั่นแหละสิ
ป่นใส่
อืม
ป่นใส่นำกัน ตอนแลงสิลองเบิ่งกินบ่
อ่า ก็กินมันก็แซ่บ
สิลองเบิ่ง
อ่าแต่จะไปสับเล่นเฮ็ดหยังงามเด้อสาวมึกโสดผู้บ่าวเอ้ย
โสด
เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังมีผัวอายุเท่าใดก็ได้เบิด
อยากมีผัว แม่นได้เบิด
ขอแค่เลี้ยงได้
เฮ็ดเวียกได้
เฮ็ดเวียกได้แต่ก็ให้อาณาไปอยู่ไทยก็ได้มาอยากมาอยู่ลาวก็ได้เบิด
ได้
เนาะแล้วแต่อ้ายสบายใจ
แต่อยู่บ้านน้องต้องกินน้ำตัวนี้ได้ก่อน
น้ำหยังน้ำหยังน้ำสร้างบ่
<laughs> แม่น
น้ำห้วยเนาะ
น้ำห้วยแบบ
น้ำห้วย
น้ำธรรมชาติ
บ่แล้วคนไทยเขามีเงินเนาะเขาก็ซื้อน้ำ
กัน
<laughs> เจ้าสิบ่ได้ไปตากแล้ว
<laughs> คันว่าซื้อเอาก็แฮ่งดีจั่งบ่เมื่อยไปตัก
แฮ่งดีเนาะ โอ้
เมื่อยตักน้ำบาดาลละพอ <laughs> บ่ต้องเมื่อยไปตักน้ำกิน
แม่น แม่นเนาะอันนี้มองตามน้ำก็เป็นกิโลเลยบ่มีน้ำมันรถก็คือย่างเอาแหละเจ้าเคยอ่องย่างเมื่อบ่อันนี้เต็มอันนี้นะเบิ่งทุกคน
เคย แม่นเคยกว่านี้ก็
อ๋อ
เอากระสอบหั้นใส่แล้วก็กุยเอา
ตั้งแต่น้อยๆก็ไปเอาในหั้นบ่
อยู่หั้น
แต่
ตั้งแต่น้อยน้อยหั้น แต่กี้เขาใส่น้ำเต้าน้องไปตักแบบแบกบ่ไหว
อ๋อ
เฮ็ดน้ำเต้าแตกตลอด <laughs> เมื่อฮอดเรือนแม่ตี <laughs>
<laughs> บ่ ตอนนี้เลยใช้กวดใหญ่แล้ว
แม่น
จักปีตอนนี้
สิบแปด
สิบแปดบ่ฮอดบ่สิบเก้า
สิฮอดแล้ว
เพิ่นเบิ่งนี่น่าจะประมาณเช้านะแต่ว่าสิบแปด
สิ สิฮอดแล้ว
สิฮอดแล้วสิฮอดเช้าสิบแปดแล้วเช้า
สิฮอด <laughs>
<laughs> สิบแปดแล้วเช้าเลยเด้อบาดนี้เอาแล้วเด้อเจ้ารูปว่าเช้าเลยสิบแปดเนาะ
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด
บ่รู้คือกัน
ตอนนี้สองพัน
สองห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า <laughs>
สิบห้าปีแล้ว
ยังบ่ฮอดยี่สิบห้าก็สาวแล้วมั้งบ่บ่แม่นเนาะเอ้ยแม่นแหละสิบเก้า เก้าเจ็ดแล้วสิบแปดเนาะไล่เอาเด้อทุกคนเด้อสองพันเจ็ด
ก็
<laughs> น่าจะ
คนที่เกิดก่อนข้อยเขาตัวน้อยน้อย
น้อยๆเนาะ
อืม
โอ้ยตอนค่อยมาว่างานน่ะหยังหลังสงกรานต์นะ <laughs> เจ้า น้อยๆเลยแหละจะไปเบิ่งเลยคลิปเก่า
<laughs> ตอนสงกรานต์
หลังสงกรานต์แล้วแม่นที่ค่อยมาครั้งแรกหั่นเด้
เออ
ที่เจ้าเอาน้องในตารางเฮือนน่ะ <laughs> เจ้ามึก <laughs> มามื้อนี้เพิ่นอ้วนได้ทุกคนเด้อ
<laughs> อ้วน
มื้อนั้นนั่น
อ้วนญ้อน เอฟ ซี
แม่นขอบใจเด้อเนาะ
ขอบใจเด้อที่ซื้อข้าวให้น้องกินจนอ้วน
แม่น
<laughs> บ่ได้อดข้าว
มื้อ มื้อนั้นแฮงๆจ่อยๆหนึ่งอยู่เอาน้องอยู่ตารางเฮือนสาวมึกเพราะว่าโอ้ค่อยมาหาครั้งแรกแต่นี่เป็นครั้งที่สองที่สามแล้วทุกคนนะอ่ะมื้อนี้บ่ใส่ก็จะได้อำลาพาจากเลยเด้อทุกคนก็จะได้อำลาน้องเมื่อก่อนเอาบ๊ายบายให้แน่บ๊ายบายทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจเด้อทุกคนเด้อไปก่อนอรุณสวัสดิ์
บ๊ายบาย